สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำสไลม์จากแป้งโยคีนะคะ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นช้อนคนแล้วก็ถ้วยผสมนะคะ ถ้าเราพูดเร็วหรือมีเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราคลิปนี้เรารีบถ่ายนะคะ แล้วก็จะมีผ้าปูค่ะ แล้วก็จะมีแชมพู เอ้ยไม่ใช่สิ เป็นครีมอาบน้ำ แล้วก็จะมีน้ำเปล่า แล้วก็มีแป้งโยคี แล้วก็จะมีสีสีเขียว แล้วก็จะมีเอ่มอันนี้นะคะ เราเทแป้งลงไปในถ้วยนี้แล้วนะคะ นั้นเออแล้วก็อันนี้นะคะเป็นช้อนช้อนโต๊ะ ที่จริงเราแค่เอามาเผื่อตักแป้งนั้นนะคะ นี่ก็จะใช้เพียงสามช้อนนะคะ นี่เป็นช้อนไซส์เล็กสุดเลย แล้วก็มันจะมีเออบางอันนะคะ เราก็อาจจะใช้หรือไม่ได้ใช้บ้างก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็จะมี baby oil แล้วก็จะมีที่ผสมน้ำที่ผสมแป้งโยคี แล้วก็จะมีกาวค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาทำตัวน้ำยาก่อน น้ำยาเนี่ยจะใส่เข้าจะทำในนี้นะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะคะ ซูมให้แบบชัดๆเลย อ่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมาใส่ไอ้นี่กันเลย นี่ใส่แป้งโยคีนะคะ เราใช้เป็นช้อน อืม ช้อน ช้อนนี้ มันจะมีอยู่สองช้อน เราจะใช้นี่ สองจุดห้า มันจะเขียนข้างล่างไว้ว่า สองจุดห้า ที่จริง อ่ะ มันเข้าไม่ได้ ถ้างั้นเอาเป็นช้อนเล็กสุดเลยก็แล้วกัน ต้องขออภัยมาก ใส่ไป เดี๋ยวเรา อืม น่าจะใส่ไปสักประมาณ สามถึงสี่ ช้อนนะคะ เราก็ใส่ไปสัก สี่ห้า ช้อนนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเรารีบใส่มากเลยไม่ได้นับ ต่อไปค่ะจะมาใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่านี่ใส่แค่หนึ่งช้อนอันนี้พอนะคะ แล้วเราก็จะนำเอ่อตัวช้อน นี่ค่ะ นี่ ดูให้ดีนะคะ ใส่อันนี้ครีมอาบน้ำนะคะ ใส่สี่ห้าช้อนค่ะ หรือว่าจะใส่มากกว่านั้นก็คือใส่ให้มันมากกว่าแป้งโยคีนะคะ โอเคค่ะ ได้คนผสมกันได้แล้วนะคะ จะประมาณนี้มันจะออกแบบยืดๆประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวสไลม์กันเลยนะคะ โอเคค่ะ ซูม ซูมไปซะเยอะเลย โอเค ต่อไปนะคะ ใส่ตัวกาวค่ะ กาวนี่มันก็แล้วแต่ว่ามันแล้วแต่คนนะคะ ว่าจะใส่สักเท่าไหร่ แล้วก็ใส่สีกันเลยค่ะ สีไม่จำเป็นต้องใช้เป็นสีเขียวเหมือนเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอใส่กาวแล้วก็ผสมสีให้เรียบร้อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ ผสมสีเสร็จแล้วนะคะ นี่ ที่จริงสีมันเข้มกว่านี้นะคะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นสีมิ้นท์แต่ว่าเห็นแบบนี้มันคล้ายๆเป็นมิ้นท์เลยอะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเออใส่ตัวนี่ ใส่ก่อนนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ใส่หนึ่งช้อนคนหนึ่งช้อนคนไม่ก็ใส่ไปทีเดียวเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอทำแบบนี้ให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาดูกันนะคะ ตอนที่มัน เออ แล้วก็จะขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า เดี๋ยวบางตอนที่มันเกือบจะเป็นแต่ว่ามันยังไม่ค่อยออกก้อนเนี่ย เราก็จะใส่ baby oil ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำตอนนั้น เดี๋ยวเราจะฉายภาพให้ดู เดี๋ยวเราจะ เออ เอ้ย เดี๋ยวเราจะ เออ เดี๋ยวเราจะ เพราะว่าเราทำเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง stop ไว้ แล้วเราก็จะยกเลิก stop แล้วเราก็จะมาใส่อันนี้ให้ดู เราก็จะ stop ให้อีกจนไปให้เพื่อนๆเห็นถึงตอนที่เราทำเสร็จแล้วกันเลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้สรุปว่าครั้งที่แล้วเมื่อกี้ที่เราทำเนี่ยมันออกฤทธิ์แบบมันออกฤทธิ์ไม่ค่อยได้เยอะเท่านี้ อันนี้แบบดีมาก เพราะว่าตอนนั้นที่เราทำเนี่ย เราแบบเราไม่ได้ใส่น้ำเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาหยด baby oil ให้เพื่อนๆดูกันเลย จะหยดเยอะนิดนึง สามสี่ อืม ประมาณเนี้ย แล้วก็คนต่อไปแล้วก็ใส่อะไรประมาณนี้ให้มันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ไปอีกสองช้อน สองช้อนก็ได้นะ แต่ว่ามันแข็งๆนิดนึง แต่ว่าพอจับมันนุ่มนะคะ เราจะขอเอา baby oil ใส่มือเรานะคะ แล้วเราก็จะมานวดให้ดูนะคะ เพราะว่า เออ เราบางอันเราก็ต้อง stop นะคะ เพราะว่าเราทำโดยสโดยใช้สองมือไม่ได้นะคะ ว่าเราถือกล้องเองนะ โอเคค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะติดมือนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราใส่ baby oil ไม่เยอะ แล้วแต่ว่าถ้าเอาออกก็เอาออกได้ มันเอาออกได้แบบดีมากเลยนะ มันจะออกได้ง่ายเนี่ยเห็นปะ แต่ว่ามือนึงเราถือกล้องอยู่นะคะ อืม แล้วทีนี้ก่อนที่เราจะนวดเนี่ยเราใส่ผง เราใส่ ไม่ใช่ เราใส่แป้งสดๆเลยนะ แบบใส่ลงมาเลยหนึ่งช้อนปุ๊บ แล้วก็ทำให้มันเข้ากันแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ